เป็นดาวมันยากแต่การรักษาความเป็นดวงดาวให้วิประยิบริบราวมันยากกว่าการเป็นดาวดวงดาว
น้อย พี่ถามจริงๆนะ น้อยรักคุณคัมภีร์เขาจริงๆเหรอ
คุณคัมภีร์เขารักน้อยและดูแลน้อยดีมาตลอดก็พอแล้ว
ไม่พอ
ก็น้อยบอกแล้วไง
น้อย พูดความจริงเดี๋ยวนี้เลยนะน้อย พูดเลย
น้อย อย่าล้อเล่นกับหัวใจนะ เพราะมันจะเจ็บไม่ใช่น้อยนะ
ก็เพราะน้อยไม่อยากเจ็บไงพี่ น้อยถึงต้องเลือกคนที่รักน้อยและจริงใจกับน้อย
แล้วพี่นโมล่ะ
น้ำโมกำลังจะมีลูก
ฮะ
คุณคัมภีร์คะ คุณพูดอะไร นโมเนี่ยนะกำลังจะมีลูก มันเป็นไปไม่ได้นะคะ
ใช่ เมียก็ไม่มีลูกจะมีได้ไงครับ
ไม่เชื่อไปถามมาลิสิ
มะลิ ยังไงพี่ก็ไม่เชื่อว่าพี่นโมจะมีลูกอ่ะน้อย
เรื่องของคนอื่นน้อยไม่สนใจหรอก คุณคัมภีร์คะ ไปกันเถอะค่ะ น้อยหิวแล้ว
พี่นโมกับมะลิเนี่ยนะ
เฮ้ย มันไปผิดผีกันตอนไหนวะ
ฉันว่าต้องเป็นอย่างที่เขาเมามอยกันแน่เลยจ้ะพี่นโม นางน้อยเนี่ยมันท้องก่อนแต่งชัวร์เลย ระยะหลังๆมาเนี่ยฉันเห็นมันดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะจ๊ะพี่
พอเถอะนะมะลิ พี่ไม่อยากฟัง
แต่ว่า ฉันได้ยินมาจริงๆนะพี่ มันขึ้นคอนโดคุณคัมภีร์ถี่กว่ากลับบ้านอีกนะ ฉันว่านางน้อยมันไม่เหลือแล้วแหละ
มะลิ
พี่นโมจ๋า พอเรากลับถึงบ้านแล้วอะ เราแต่งงานกันนะจ๊ะพี่
อย่าเพ้อเจ้อนะมะลิ
ทำไมล่ะจ๊ะพี่นโม รับลูกแล้วอะรับแม่คนนึงไม่ได้เหรอจ๊ะ
มะลิอยากจะมาขอโทษน้อย
หืม
ฮะ ขอโทษอะไรพี่
อ้าว
ก็ตั้งแต่ที่มะลิไปป่วนน้อยในรายการของคุณมังกี้เนี่ยหลังจากนั้นมะลิก็ไม่เคยขอโทษน้อยเลย
ไม่
อ๋อ
กลับบ้านกันเถอะพี่นโม พี่จะมาเสียเวลาอะไรทำไมเนี่ย ไหนพี่นโมบอกจะมาขอฉันไง จะต้องให้ฉันท้องป่องไปมากกว่านี้ไหมพี่
เออนะโม รู้ธุระเรื่องนั้นยังคุยไม่จบคุยอีกนิดนึงข้างนอก ถามถามถามเรื่องงานสักนิดนึง
เอ้า พี่นโม
เฮ้ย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 
เอ้ย อะไรของแกเนี่ย นี่ ถอยไปเลยนะไอ้เด๋อ
ไม่
นะโม มะลิท้องกับแกเหรอ
พี่เขียวไปรู้มาจากไหน
ก็ คุณคัมภีร์บอกอะ แกกำลังจะมีลูกกับมะลิจริงๆเหรอวะ
จริง
แกกำลังจะบอกฉันว่า ล้อเล่งแฮ่
ฉันกำลังจะมีลูกจริงๆ
กับมะลิเนี่ยนะ
จะกับใครก็ช่างเถอะพี่เขียว แต่ฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ดีที่สุด
แล้วน้อยอ่ะ
ก็มั่นกับคุณคัมภีร์แล้วไง
ในที่สุด ผมก็ได้พาคุณกลับมาในฐานะคู่หมั้น
<laughs> ขอบคุณคุณคัมภีร์มากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติน้อยขนาดนี้ ทั้งที่น้อยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีค่าพอ สำหรับคุณเลย
น้อย ทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะครับ คู่หมั้นผมเนี่ยเป็นถึงซูเปอร์สตาร์เชียวนะ ใครๆก็อิจฉา
และทำไมคุณคัมภีร์ถึงชอบน้อยล่ะคะ
เหตุผลที่ชอบน้อย มันมีตั้งมากมาย ก็น้อยเป็นคนดีอ่ะ น่ารัก สดใส อยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ต้องเก๊กเลยอ่ะ และที่สำคัญ และเสียงหัวเราะของคุณด้วยแหละ ให้โอกาสผมได้ทำให้คุณมีความสุขนะ
อาหารน่ากินมากเลยนะคะ
ใช่
เรารีบมาจัดการมันก่อนที่มันจะเย็นดีกว่า
มันน่ากินมากเลยนะ แต่รู้ป่ะว่ามันเป็น prop อ่ะ ผมสั่งมาให้มันบรรยากาศมันเหมือนในละครนั่นแหละ
อ้าว แล้ว ทั้งหมดนี้กินไม่ได้เหรอคะ
กินได้สิ ผมแซวคุณเล่นน่ะ แหมคุณนี่ก็ซื่อจริงนะน้อย
มันเหมือนนะคะ
นี่ครับ ดื่มให้กับนักร้องที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้
นี่เสียจะมอมเหล้าฉันเหรอ
<laughs> ว้า ถูกจับได้ซะแล้ว
แค่เนี้ยจิบจิบ ฉันไม่เมาหรอก
งั้นอีกแก้วหนึ่งนะ
อย่าเลย ฉันต้องขึ้นโชว์ละ ฉันไม่อยากพลาด
คุณนี่มืออาชีพจริงๆ ผมโชคดีมาก ที่ได้ทำงานกับคุณ
ฉันโชคร้าย จากนักร้องค่าตัวชั่วโมงละแสนห้า ตอนเนี้ย ต้องมาอยู่ในสภาพเนี้ย
ฮ่า ไม่เห็นจะยากเลย ถ้าคุณอยากกลับไปใช้ชีวิตสวยหรูแบบเดิม แค่ เปลี่ยนตำแหน่งงานแค่นั้นเอง
ฉันไม่อยากเป็นเมียน้อยใคร
ไม่เอาน่าคุณยี่หวา คุณอย่าเล่นตัวนักเลย ตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่เลือกได้นะ
คุณลองมองไปรอบๆร้านสิ ผู้ชายหัวงูพวกเนี้ย ยื่นข้อเสนอให้ฉันกันทั้งนั้น มันอยู่ที่ว่า ฉันจะเลือกใครต่างหาก
ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องเลือกผมคนเดียวเท่านั้น
ถ้าคุณอยากให้ฉันเลือกคุณ คุณก็ต้องทำอะไรบางอย่างให้ฉัน และถ้าผลมันสำเร็จ คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการ
คืนนี้ผมขอฉลองให้กับตัวเองที่น้อยยอมรับมั่นผม น้อยครับ คืนนี้ผมมีความสุขที่สุดเลยนะ แล้วคุณล่ะ
ค่ะ น้อยเองก็เหมือนกัน ตอนนี้น้อยรู้สึกเหมือนว่า น้อยเป็นเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะ
น้อยไม่ใช่เจ้าหญิงหรอก แต่น้อยคือเจ้าสาวของผมต่างหาก
คุณคัมภีร์
ผมจะทำให้คุณลืมนายนโมให้ได้
ไม่ต้องสนหรอกค่ะ เรื่องนั้นน่ะ มันเป็นอดีตไปแล้ว
น้อยไม่คิดมากใช่ไหม ที่เขามีลูกกับมะลิ
น้อยไม่สนหรอกค่ะ
หมายความว่า คุณไม่หึงเขาเลยใช่ไหม
และทำไมน้อยจะต้องหึงเขาด้วยคะ
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไปไหนอ่ะ มีเขียวพี่เด๋อช่วยน้อยด้วย